ยังคงอยู่ในพื้นที่ของภาคเหนือค่ะมีการควบคุมเรื่องของไฟป่าเรื่องของจุดความร้อนโดยทางปลัดกระทรวงทรัพย์บอกว่าอันนี้น่าชื่นชมมากเลยเพราะปีนี้เนี่ยทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาสามารถควบคุมได้เป็นอย่างดีถ้าเทียบกับไฟป่าในปีที่ผ่านมาจุดความร้อนในปีที่ผ่านมาปีนี้ถือว่าลดลงเป็นอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ นายจตุพรบุรุษพัฒน์ปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมพร้อมด้วยนายอรรถพลเจริญชันษาอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเปิดเผยหลังจากที่มีการบินสำรวจสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันในพื้นที่ สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือ ระบุนะคะว่าแนวโน้มสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันของภาคเหนือนั้นลดลงถ้าเปรียบเทียบกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก อย่างเห็นได้ชัดค่ะทำให้สถานการณ์ฝุ่นควันในปีนี้ต่างจากปีที่ผ่านมาโดยสิ้นเชิงซึ่งถือว่าได้มีการควบคุมการเกิดไฟป่าได้เป็นอย่างดีรวมถึงจุดความร้อนก็ได้ผลเป็นที่น่าพอใจอย่างไรก็ตามค่ะแต่เพื่อความไม่ประมาทนะคะยังคงมาตรการในการตรึงกำลังของเจ้าหน้าที่ในการดูแลพื้นที่ป่าการลาดตระเวนรวมถึงการแก้ไขปัญหาเรื่องของทุกภาคส่วนจะต้องดูแลในพื้นที่และตลอดจนค่ะกำลังพลจากกองทัพภาคที่สามมีการดูแลอย่างต่อเนื่องด้วยโดยเฉพาะการจุดไฟเผาป่าจุดความร้อนที่เกิดขึ้นส่วนฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เกินค่ามาตรฐานในหลายพื้นที่นอกจากนี้ค่ะเขายังพบว่าจังหวัดแม่ฮ่องสอนที่พบเป็นควันลอยข้ามแดนเข้ามาส่วนหนึ่งเป็นผลกระทบมาจากกระแสลมใต้ที่พัดเข้ามาปกคลุมในพื้นที่ของภาคเหนือตอนบนและก็เชื่อว่าภายใน สองถึงสาม วันนี้สถานการณ์ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า จะคลี่คลายในทางที่ดีขึ้นก็มีความเป็นไปได้ค่ะว่าจะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นพอมีลมกระโชกแรงฝุ่นก็จะเบาบางลงนั่นเองรวมถึงความร่วมมือร่วมใจทั้งเพื่อนบ้านเราแล้วก็ตัวเราเองค่ะไม่มีการจุดไฟเผาป่าฝุ่นก็จะเบาบางลงไปขณะเดียวกันค่ะทางผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่นายนิรัตน์พงษ์สิทธิถาวรมีการกล่าวถึงสถานการณ์ไฟป่าในพื้นที่ของจังหวัดเชียงใหม่ในช่วงเดือนมกราคมถึงเดือนกุมภาพันธ์ของจังหวัดเชียงใหม่สามารถลดจุดความร้อนจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก พบ สองพันเจ็ดร้อย จุดเหลือเพียงแค่ แปดร้อย จุดค่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เกินค่ามาตรฐาน สี่สิบเจ็ด วันในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตอนนี้ลดลงเหลือเพียงแค่ สิบเจ็ด วันซึ่งถือว่าเป็นไปตามมาตรการในการลดจุดความร้อนแล้วก็ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เกินค่ามาตรฐานร้อยละ ห้าสิบ ลงได้อย่างไรก็ตามค่ะกรณีที่เกิดไฟป่าในเขตอุทยานออบหลวงอำเภอฮอดซึ่งร้อยละ แปดสิบ ของพื้นที่เป็นป่าเต็งรังมีเนื้อที่กว่า สามแสน ถึง สี่แสน ไร่ในห้วงหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาพบว่าส่วนใหญ่ค่ะเกิดจากการลักลอบเข้าไปจุดไฟเผาป่าการล่าสัตว์ป่าสร้างความเสียหายในพื้นที่ป่าแล้วประมาณ สี่หมื่น ไร่ด้วยกันแต่ก็น้อยกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะตอนนั้นเสียหายเกือบ สองแสน ไร่อย่างไรก็ตามค่ะยังคงต้องมีการเน้นย้ำการควบคุมไฟป่าภายในหนึ่งวันโดยส่วนใหญ่ค่ะสามารถดำเนินการได้ยกเว้นพื้นที่ภูเขาสูงพื้นที่สูงชันจะต้องปล่อยให้ไฟป่านั้นชนกับแนวกันไฟที่ทำเอาไว้พร้อมมาตรการในการดึงคนที่มีการหาของป่ามาสร้างอาชีพอื่นมาสร้างรายได้ด้านอื่นๆแทนไม่มีการเผาป่าด้วยโดยจังหวัดเชียงใหม่มีจำนวนกว่า สี่พัน คนด้วยกันค่ะที่มีการเฝ้าระวังแล้วก็ดูแลเรื่องของการป้องกันการเผาป่าค่ะ